สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปดีมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันเสาร์พี่น้อง เสาร์วันเสาร์ มา มาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางโคกเจริญพี่น้องโคกเจริญ อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เสาร์มื้อนี้งัวหลายพี่น้องงัวหลายอยู่พี่น้อง งัวหลายมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อการซื้อขายในตลาดพี่น้อง มันคึกคักบ่ แล้วก็สิพาสอบถามราคาพร้อมพี่น้อง ว่าช่วงนี้ราคางัวควายมันเป็นจังไดยังมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไว้เอาพอเป็นเปรียบเทียบ ราคา อยู่ในคอกเฮาพี่น้องย่ำ พ่อค้าไปซื้อเฮาก็สิได้รู้จักราคาซื้อราคาขายพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยู่ห่างไกลพี่น้องบ่มีโอกาสได้มาตลาดอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งใน YouTube แล้วก็โทรสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มาเบิ่ง นำกันพี่น้องน้อง
ไปรวดแดดแดดแก่ก่อน
ตู้ดำว่าจะได้เศร้าสองว่าซั่น เพิ่นห้องหลายบ่ได้ตู้ดำ
สามสิบหกครับสามสิบหก
โอ้เพิ่นห้องไว้สามสิบหก ตู้ดำเพิ่นสิให้เศร้าสองก็โอ้ยไกลกันหลายเนาะ เพิ่นแล้วรอเพิ่นเลิกตลาดเพิ่นแล้ว
เขาก็บ่ได้ขาย
เป็นแม่สาวน้อยราคาสามหมื่นหก
ว่าเขาเอาคอ
เครื่องดำบ่ตู้ดำเครื่องดำบ่
ฮะ ครับแจ้งดำเบิดครับเด้คอดำเด้
เครื่องดำเครื่องดำโอ้คอดำแข้งดำ
ออกบทแต่คอมันกับขอบหู
หู ออกโบด ออกโบดอยู่พี่น้องเพิ่นว่า เครื่องดำราคาสามสิบ
สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเครื่องดำกกหางใหญ่ มาจากตัวหัวหน้า
สามครับ
โอ้แม่นี่ก็แม่นเนาะ
คมนี่แหละ
ผมนี่ก็แม่นพี่น้องแม่ลูก ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ ลูกผู้ลูกเพิ่นได้ยักตัวล่ะ
แรกนะครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกเนาะโอ้สูงเลยสูงร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ว้ายสี่สิบห้า
สี่สิบห้าพี่น้องลูกตัวผู้ราคาเพิ่นเด้
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับต่อรอง
ห้อยหยังล่ะซื้อเฮา
ห้อยจันดีครับ
ห้อยจันดีเบอร์โทรติดต่อเฮาเด้
ครับ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าห้า
เจ็ดห้าห้า
สองเก้าห้าสี่
สองเก้าห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อห้อยจันดีพี่น้อง
ครับห้อยจันดีต้องต้องต้องดาวครับ
ผู้ใดสนใจก็ โทรมาโลดพี่น้องเพิ่นอยู่สองดาว เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง เล็บเกิดพอใส่อยู่เล็บดีอยู่พี่น้อง สูงสูงแก้วแวว มาพี่น้องมาห้องพี่น้องห้อยเจ๊ สายหูเนาะ สายหูงัวว่าสายหู
เก้ากลัว เก้าเจ็ดห้าร้อย
เศร้าเจ็ด
ต่อร่องได้
โอ้ต่อได้เนาะ
สายหูลูกแรก
เอาไปคุ้นเอาไปคุ้นเนาะ
แยกงุ่ม เออเอาไปขุน
เอาไปคุ้นต่อพี่น้องเพราะมันหลุดมันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
เออ ขาดน้ำเลี้ยงครับ
แยกลูกไป
ผมแยกแล้ว
โอ้แยกลูกออกไปพี่น้อง
อืมลูกมันแยกออกไปแล้วเหลือแต่แม่แบบ
เมียแม่ราคาห้องไว้เศร้าเจ็ด
เหลือเก้าเจ็ดห้าร้อยครับ ต่อร่องได้เด้อบอกเข้าเจ้า
เศร้าเศร้าเจ็ดห้าร้อยนี่มาต่อได้เด้พี่น้อง
อืมงามหน้าตาดี
อืมแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยง
มัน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 ดูดนมนะ
ลูกมันดูดห่มแห้งเนาะ
<laughs>
ลูกดูดห่มแห้งเพิ่น
ผมเอามาเลี้ยงนี่ก็
เพิ่นเอาลูกออกแล้ว
ข้าวเดียวเท่านั้นแหละ
อืมให้กินหัวอาหารจักสองสอบเนาะ
อืม แม่น
อ้วนเลยเด้อพี่น้อง
หัวอาหารจักสองสอบห้ำห้ำผสมน้ำเนี่ย
อ่าเปลือกมันล่างเปลือกมันล่างใส่น้ำแน่ต้นทุนต่ำ
อ้วน เป็นว่าสามสิบห้าสี่สิบปุเด้
เนาะ
แต่มันอ้วนขึ้นแม่นบ่ล่ะ
เนาะราคาเนี่ยยังต่อได้เนาะ
แม่นสักสักเจ็ดห้าร้อยนี่ยังต่อได้เด้อครับ
สักเจ็ดห้าร้อยยังต่อได้ห้อยเจ๊
ห้อยจี
โอ้ห้อยเจ๊
ห้อยจีบ้านนั้นหนองหลวงนั่น
<laughs> ว่าแต่ห้อยเจ๊ น้องหลวงเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
สองศูนย์หนึ่งสี่
สองศูนย์หนึ่งสี่ห้อยห้อยจีน้องหลวงพี่น้อง
ต่อร่องได้นะครับ อืมต่อร่องได้งัวงามหน้าตาดีลูกแรก
มันเป็นงัวงัวจอยงัวโค้งสั่งพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็
ลูกเขาตะได้ตัวเดียว
โทรมาติดต่อนำเพิ่นได้พี่น้องเด้อ
เออลูกเขาตะได้ตัวเดียว
ลูกแรกงัวลูกแรกพี่น้อง โซกันเรื่องไปเรื่อยๆพี่น้อง
ธรรมดาแหละ
เพื่อนนี่เห็นนั่นเขาอัน
ขาเวลา อืม
เพื่อนนักมวยนะ
เพราะว่ามื้อนี้ตลาด
อันเขายืนไว้อาทุกข์ให้มันนะ
คนบ่มาซื้อพี่น้องจะเป็นจังได
สิบนาทีโอ้ยแต่ยี่ตนบ่
พ่อค้าก็มายืนนั่น
ยิ่งมัวตาย
เฝ้ากันอยู่นี่แหละ
วัน
น้อยๆถ้าบ่รู้เรื่อง
ยิ่งว่าตาย
มีแต่พ่อค้าพี่น้องเอ้ยเกษตรกรบ่มีมื้อนี้เป็นจังไดบุ ช่วงนี้เกษตรกรบ่ค่อยมีเงินพี่น้องรายได้บ่ค่อยมี มีแต่พ่อค้าเอางัวมาจุ่มกันไว้คุยกัน เป็นจะได้ได้ห้อย
โอ้ยยังคือ
มันเหงาบ่หรือคือคืนมันอันนั้นคือคักอยู่บ่
บ่หาวบ่ดองบ่ได้
บ่หาวเลยเนาะ มันเป็นจังไดล่ะ
ก็ซ้ำนี่ละ
ซ้ำเห็นนี่เนาะ
บ่ปานใด
เขาเจ้าบ่มาบ่หรือจังได
เขาเจ้าก็มาให้อยู่ก็ว่า
โอ้เขาเจ้ามาให้บักเถิกไผล่ะนี่หัวหน้า
ของหัวหน้าใหญ่ของผมนี่ครับ
เถิกเฮาบ่ โอ้พอพันธุ์บ่
ครับพอพัน
มันเสื่องเป็นบ่นี่
เป็นอยู่ครับ
โอ้เสื่อง
สามปีกว่าเด้
โอ้เสื่องได้เนาะ นี่พี่น้องเขาเอิ้นงัวหูบ่นี่ พอพันธุ์หูเนาะ โอ้ออกหูกระทบอีกหน่อยพี่น้อง หูกระทบ เป็นพอพันธุ์ ความสูงมันเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้ากว่า
ร้อยห้าสิบห้าเนาะ มันมันมันเฮาอยู่เฮือนเฮามันเสื่องไปนี่เฮาไปเห็นนี่เสื่องได้เนาะ
เขาเจ้าไปเซ็งอยู่ครับ
โอ้เขาเจ้าก็ไปเสื่องอยู่เนาะ ใครหามันย่านตรงเรียงอยู่พี่น้อง ราคาเพิ่นเท่าไหร่
ห้องไว้สี่สิบแปด
ราคาสี่หมื่นแปดพี่น้องแต่ว่าหูหูกระทบจังหน่อยพี่น้อง
ห้าร้อย
สี่หมื่นแปดห้าร้อย ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ใดเบอร์เฮา
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดสองหก
แปดสองหก
หนึ่งสามห้าเก้า
หนึ่งสามห้าเก้าห้อยยังละซื้อเฮา
อุดรครับ
ห้อยอุดรเนาะอยู่บ้าน
บ้านนั่นจีครับ
บ้านโนนเดินจีเนาะอันแม่สาวในห้องห้องบ่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ แม่สาวเนี่ยบ่แม่นพี่น้อง งัวก็งามอยู่พี่น้องแต่ว่าคนซื้อจักไปอยู่ไสเบิด
ได้ยังมาแนวขนาด
แม่ลูกกันบ่หัวหน้านี่
ครับแม่ลูกสองโคมแล้วครับ
โอ้แม่ลูกสองโคมพี่น้อง ลูกผู้ลูกผู้ลูกผู้เบิดเนาะ อืม
ไม่
แม่เพิ่น
ดำคือแหลมแต่
จักบาทละหัวหน้าราคาเพิ่น
โอ
นี่เด้นี่นี่เจ้าของเพิ่นนี่
้
หัวหน้า
นี่
ฮะ
จักบาทละราคาเพิ่น
เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับ
นี่แม่นี่เนาะ
ครับไม่รู้
แม่ลูกห้าสิบเก้าอันนั้นเด้บัด
อันสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าเนาะโอ้เดินกันมื้อนึงเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกจักตัวเหรอ
ต้นก็ลูกสามอยู่ท้อง
ลูกสามในท้องโอ้ท้องก็สมไปแล้วแม่สุดท้ายเนาะอันนี้เด้แม่นี่เด้
นี่ห้าเดือนแล้วครับ
เอาสมหมดแล้วเนาะนี่พี่น้องแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้ ลูกผู้พี่น้องเล็บเพิ่นก็ เล็บดีอยู่พี่น้อง เป็นงัวลูก ลูกตัวนั้นลูกสามสุดท้ายเนาะ
นี่ก็ลูกสามอยู่กัน
นี่ลูกสามเหมือนกันพี่น้องในท้อง
กล้วยข่อยซื้อว่าหันนะ
ในท้องห้าเดือนพี่น้อง
ซื้ออยู่หันล่ะ
ท้องห้าเดือน ราคาเดียวกัน นี่พี่น้องแม่หนึ่งแม่นี่ก็ท้องคือกันพี่น้อง ลูกผู้ ความสูงร้อย ร้อยสามสิบบ่ฮอดบ่ ประมาณนี้เนาะร้อยเศร้าเศร้าเศร้าหาเศร้าหกนี่บ่ นี่เล็บเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้อง นั่นลูกห้าเดือนมาติ
หมดที่ห้าเดือนครับ
สมยังไว้บัดนี้
เป็นใบส้มมันอยู่
โอ้มีใบพร้อมเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดพี่น้อง สมใบเบิดทุโต
ครับ
อืมสมใบเบิดทุโตพี่น้องมีทองเบิดซื้อสองได้สามเลยเนาะ อันนี้ซื้อ
ไปยายกวางไปผมตื้มน้ำไป
อันนี้ซื้อสี่ได้หก ถ้าเท่าแรกก็เบิดราคานี่ทั้งเบิดนี่ ห้องไว้
ตัวนี้บอกครับ
เออ
ตัวนี้ห้าสิบเก้าห้องเลยครับ
ห้าสิบเก้าอันนี้สี่สิบเก้าเนาะ
สี่สิบเก้าครับ
โอ้ราคานี่ต่อได้
ครับตัวได้ครับ
ห้อยยังเลยซื้อเฮา
ซื้อกวางครับ
กวางอยู่ไสบ้าน
ครับ อยู่สว่างเลยครับ
สว่างเนาะเบอร์โทรติดต่อมีบ่
นี่ครับ
ไปยายกวางบ้าน
บอกพี่น้อง
ศูนย์เก้าสอง
บ้าน
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสอง
บ้านโน้นน้ำแทง
แล้วก็
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
หกแปดเจ็ดเจ็ด
หกแปดเจ็ดเจ็ด บ้านโนนน้ำแท่งบ่
ครับ
โน้นน้ำแทงครับ
บ้านโนนน้ำแทงพี่น้อง
ไปยายกวาง
พ่อใหญ่กวางเด้อพี่น้องเด้อ
ในห้อยห่างไง
ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องงัวเลี้ยงพี่น้อง
ห่างไงบ้านโน้นน้ำแทง
เป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
ตลาด
นี่พี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งเลย ของเฮาบ่ตา
บ่ครับของ
ของในห้อยในห้อยเพิ่นเนาะ
หามหาม หามออกโทรหัสดูนี่
อืมเป็นงัวเล่พี่น้องสายเล่
ของผมออกโทรหัสดูนี่
สายเล่พี่น้อง
มามาออกโทรหัสนี่
เขาเจ้าถามหาเล่อยู่
ออกโทรหัสน้อยดู
อืม เขาได้ราคาเพิ่นบักเล่
เท่าไรล่ะนี่บ่
แม่นเบิดแม่นเบิดเฮาเบิดบ่นี่
แม่นเบิดนี่แหละครับ
โอ้เป็นงัวเล่พี่น้องแม่นเบิดประเทศไทยเพิ่นว่า
อันนี้ใหญ่นี่สี่สิบห้านี่
เป็นเป็นงัวเลี้ยงบ่นี่
เป็นงัวเลี้ยงก็ได้งัวหยังก็ได้ครับงัวเนี่ยนี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้เนาะ
ครับผม
ราคาสี่สิบห้า
ครับตัวได้
สูงร้อยเกือบห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเหรอครับ
ร้อยห้าสิบ ราคาสี่สิบห้า อันบักเถิกนี่เด้บัดนี่
เจอกันสามสิบห้าครับ
เถิกสามหาเนาะ
ครับผม
เป็นงัวเนื้อเนื้อพี่น้องเถิกสามหา
ซาโลเล่ครับ
อันนั้น อันนั้นก็แม่เนาะ
แม่นครับ
แม่ซาโลเล่ราคาได้
สามสิบสามครับ
ราคาสามหมื่นสามความสูงอันนี้
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเถิกนี่ก็ร้อยสามสิบขึ้นอยู่พี่น้อง เรียบเพิ่นก็ดีอยู่ เป็นงัวเล่เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ก็ได้คุยได้ครับมีรถส่งเรียบร้อย
ห้อยหยังละซื้อเฮา เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
เจ็ดหกสี่ศูนย์
เจ็ดหกสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อห้อยหยังซื้อเฮาห้อยพงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ทั้งผู้เรือค่ำพุ่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็น เป็นแม่นางเป็นแม่สาวบ่หรือแม่พานลูกแล้ว
อันนี้ลูกสองนะ
โอ้เป็นว่าลูกสองแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นสมไปเดี๋ยวนี้
ยัง
ท้องว่างเนาะ
จ้ะ
ท้องว่างพี่น้องแม่สิสูงร้อยประมาณร้อยสี่เนาะ อืมนี่ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่น ละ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 ราคาเพิ่นเท่าไหร่
ศูนย์ ศูนย์เก้าสามครับ
เบอร์โทรติดต่อเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
สองสามสอง
สองสามสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
ครับ
ห้อยหยังเนาะ
พอไร่ครับ
พอไล่เนาะมาจากข้างเงิน
สว่างนี่แหละครับอยู่สว่างครับ
สว่างเนาะ พอไล่สว่างเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็จังมาโทรมาต่อรองเนาะเพิ่นพี่น้องแม่ในห้องไว้หลายไปได้แม่นี่
สี่สิบต่อรองได้ครับ
โอ้สี่หมื่นเนาะสี่หมื่นแม่นสมแล้วไป
ยังครับอันนี้
เป็นงัวท้องว่างพี่น้องราคาสี่หมื่นราคานี่ต่อได้เนาะ
ท้องว่างครับ ครับ อันนี้สมละ
อันผู้นี่ก็แม่นเนาะ
แม่
โอ้ตัวแม่ดีนี่
แม่นครับ
โอ้เป็นงัวแม่พี่น้อง เป็นงัวแม่สูงเท่าไหร่นะความสูงเพิ่นเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบ เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ แม่นบ่ ท้องแรกเนาะแม่สาวท้องแรกพี่น้อง เล็บก็ดีอยู่แม่สาวท้องแรก สมยังไว้เนาะ
พ่ออยู่บนรถ
โอ้พ่อเบอร์รถเลยเนาะสมพอพ่อโตพี่น้องไว้ ราคาเพิ่นห้องไว้หลายเป็นเลย
อันนี้แปดหมื่น
แปดหมื่นเนาะ
ต่อได้
ราคาแปดหมื่นต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ อันพวกเถิกขาวๆนี่ก็แม่น้องเฮา
แม่น
โอ้นี่พี่น้อง พวกเถิกขาวเป็นงัวเนื้อ งัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้อหลายหมื่นนี่พี่น้อง หลายไปได้ราคานี่
คู่นี้เก้าสิบห้า
โอ้คู่นี่เก้าหมื่นห้าเนาะ เก้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ มาต่อรองเอาพี่น้องมาโทรมาต่อรองมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งใส่ใหญ่ๆแล้วมาเบิ่งใส่น้อยพี่น้องบัดนี้
ราคาเบา
เป็นงัวพื้นเมืองเนาะ ใส่แม่เพิ่นตัวนี้นี่ลูกเพิ่นบ่นี่
ๆลูกตัวแม่นี่ครับ
โอ้ลูกแม่นี่เนาะนี่ลูก
ตัวเทิกลูกตัวดำ
อืมแม่เพิ่นได้ลูกจักตัวเหรอ
ห่วยสิบ่ลูกสามหรอบ่ครับ
ลูกสามเนาะ ความสูงก็สี่เมตรกว่าๆเนาะ
ครับคิดว่าแม่นี่คิดว่าสิท้องอยู่
โอ้
แม่น่ะบ่ทันได้ท้องหรอกครับ
เนาะแม่นี่อาจจะท้องลูกไม่ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ราคาแม่ลูกเนี่ยเท่าใดแม่ลูก
สามสิบสองห้าร้อยครับก้มละสามสิบสองห้าร้อย
โอ้ราคาเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
สามหมื่นสองห้าร้อยพี่น้องแม่นี่อาจจะม่านเพิ่นว่า แต่ว่าเป็นเป็นงัวพื้นเมืองพี่น้องงัวพื้นเมืองงัวลาดบ้านเฮานี่แหละ ลูกตัวแม่ นี่นี่ตัวนึงพี่น้อง ราคาสามสิบสองเนาะ
ครับนี่โคมหนึ่ง
นี่แม่ดำพี่น้องนี่ลูกลูกภูตัวนี้พี่น้อง
ครับลูกถู
ความสูงไล่เลี่ยกันพี่น้อง ราคาเดียวกัน
นี่โคมหนึ่ง
โอ้นี่แม่นี่แม่ลูกลูกคน
นี่ตัวแม่ครับ
ลูกสีขาวนี่เนาะ แม่นี่สูง ร้อยสามสิบบ่ฮอดบ่หรือร้อยเศร้า
ฮอดครับ ฮอดอยู่
ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองครับ
ลูกสองลูกเละลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่พี่น้องแม่สมไปนี่
แม่ยังผสมครับ
ยังผสมแม่ท้องว่างเนาะ พี่น้อง
นี่ครบหนึ่งครับ
ราคาเท่าไรแม่นี่
แม่นี่ราคาสี่สิบสามครับ
สี่สิบสามลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ลูกแม่สิราคาสี่หมื่นสามพี่น้อง เล็บเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องเล็บดีอยู่ อันนี้ก็แม่หนึ่งโคมแม่ลูกคือกันเนาะ
ครับแม่ลูกคือกันครับ
แม่ลูก อันนี้เป็นเล่บ่ฮะ
เล่ครับ
เล่เนาะเล่เลียดยี่ผายประมาณนี้เนาะ
นั่นลูกเพิ่นกับตัวแม่
โอ้ลูกลูกกับลูกแม่พี่น้อง แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
ว่าบ่เกือบร้อยสี่สิบอยู่บ่ครับ
เนาะ เนี่ยพี่น้องเล็บแข้งขาเพิ่น แม่สมไป
ยังครับแม่ก็ยังบ่ได้สม
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ
ผมครับ
นี่ลูกเพิ่นลูกตัวแม่
สี่สิบแปดครับ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้สี่สิบห้าครับ
ราคาสี่หมื่นห้าเนาะ มีแต่งัวโคมมาพี่น้องแม่นเบิดเลยมานี่อันนี้เด้แม่นบ่
แม่นครับอันนี้ก็แม่น
นี่ก็แม่นเนาะ นี่พี่น้อง นี่อีกแม่หนึ่งแม่ลูกวัดชื่อโตพี่น้องวัดชื่อโคม นี่ก็งัวลาดคือกันพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะลูกเล่ออกเล่
ลากเพื่อนบ่มีสติ
อืมออกเล่พี่น้องแม่ก็สิสูงร้อยสามสิบห้าเนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ลูกจักโตแล้ว
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง แม่สมไป
แม่ยังผสมครับ
แม่ยังผสมพี่น้องแข้งขาก็ดีพี่น้อง ดีอยู่ ราคาเพิ่นห้องไว้
ห้าหมื่นครับโคมนี่
โคมนี่ห้าหมื่นเนาะ ห้าหมื่นต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ห้อยหยังเลยซื้อเฮา
ห้อยต้นครับ
ห้อยต้นทางใดบ้าน
บันม่วงครับ
บ้านม่วงเบอร์โทรติดต่อเฮา
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้าห้อยต้นได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ทางบ้านม่วงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องมาต่อรองเอาพี่น้อง มีหลายตัวหลายขนาด ให้เลือกกับพี่น้อง แม่นเบิดเลยแถวนี้แม่นเบิดพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้อง งัวหลายอยู่พี่น้องหมู่นี้งัวหลายอยู่แต่ว่าคนซื้อบ่ค่อยเห็นพี่น้อง คนซื้อบ่ค่อยเห็นแต่ว่างัวซื้อรู้สึกว่าหลายข้างใต้หมดฮู้ ยาวไปจนสุดพุ่นพี่น้อง เฮาไผละหัวหน้านี่
ตัวนี้สามสิบแปดครับ
สามหมื่นแปดเนาะ
ครับผม
แม่สาว
แม่สาว
แม่สาวพี่น้อง
แม่สาวนิ่มๆอ่อน
อืม ราคาสามหมื่นแปดพี่น้อง ความสูงร้อยสามสิบห้าพุ่นเนาะ
ครับผม งามหัวสวย
งัวเลี้ยงพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาหานายห้อยพงเนาะ
ครับน้อยหอยพง
ห้อยพง เบอร์โทรอีกแน่
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
เจ็ดหกสี่ศูนย์ครับ
เจ็ดหกสี่ศูนย์ห้อยพงเด้อพี่น้องเด้ออันบุญนี่ก็แม่นเบิดบนนี่
แม่นเบิร์ดครับนี่
นี่เนาะ
ครับ
จักบาทละแม่นี่
แม่นี่บ่แม่นี่ครับลูกห้องสี่สิบเจ็ดครับ
โอ้ลูกตัวแดงนี่บ่
ลูกตัวแดงนี่ครับ
นี่พี่น้องลูกคนตัวแดงนี่ เพิ่นห้องไว้สี่สิบเจ็ด
ครับ
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงเป็น
แม่กับม่าน
แม่กับม่านท้องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับประกาศม่านให้พ่อ
อืมประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อห้องห้อยพงพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยง
แม่นั่นกับแม่คู่นั่นต่อไปกับแม่ลูกคือกัน
ผู้ผู้ใดสนใจก็โทรมาโหลด อันนี้หางด่วนไงแม่มันบ่นี่
แม่อีมุมเลยล่ะ
โอ้นี่พี่น้องแม่กับลูกเท่าใดแม่นี่
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
สี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ดพี่น้องเป็นงัวพื้นเมืองเฮาเป็นงัวลาดเฮานี่แหละ
สามตัวในท้อง
นี่พี่น้อง แม่มันเสื่องแล้วบ่
แม่มันกับม่านเหรอครับ
โอ้แม่ม่านแล้วลูกก็ม่านแล้ว
ครับลูกกับม่าน
โอ้แม่ก็ม่านลูกก็ม่านพี่น้อง ราคาสามสิบเจ็ด แต่ว่าแม่เพิ่นหางบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ หางหางหางขาด ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องมาต่อรองออกกับหน่อยห้อยพง ตามเบอร์โทรนะพี่น้อง สายขุนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาเหลี่อยู่ นี่พี่น้อง หัวขุน ราคาเท่าไหร่ล่ะคุณอ่ะ
สี่สิบสามครับ
ราคาสี่หมื่นสาม ท้ายเขียวไปเหรอ
แถวสอง
เขียวสองพี่น้องเขียวสองคุณได้อะไรพี่น้อง ความสูงเพิ่นเท่าไหร่
บ่ร้อย สี่สิบกว่าอยู่บ่
ร้อยสี่เนาะ
สี่กว่าอยู่
ร้อยสี่พี่น้องเป็นงัวเล่แต่ว่ามันเกือกตมพี่น้องผู้ใดสนใจจะได้งัวคุณก็ ห้อยหยังล่ะชื่อเฮา
ใช่ครับ
ห้อยไส้ทางใดบ้านเฮา
น้องหลวงครับ
หนองหลวงเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องโทรมาต่อรองเอาเป็นงัวเล่พี่น้อง งัวเล่สำหรับสายขุน หาเขาคอกขุนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา
ไปลงแล้วก็เมียตัว เขาให้ไปส่งอยู่ที่บ้านไอ้นี่มื้อนี้
บ่ พอพัน
ที่ว่าผมบ่ไปครับ ไป
อืม
นัดกันบ้านหนองนาให้ ผมเลยบ่ไป
เป็นหยังคือบ่ไปโลด
มัน ขับรถบ่เก่งเสียงตาบ่
โอ้ ผู้เฒ่าเนาะ เป็นพ่อพันธุ์พี่น้องลูกลูกบอกหยังล่ะนี่
เค
เค เอฟ เอส เค เอส เค เค เอฟ ให้หามกระเทียงดีพี่น้องเฮ็ดพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เนาะ
แม่นแม่น
เสื่องเป็นละไป
เชื่อเป็นแล้ว
เสื่องเป็นแล้วเนาะ เสื่องเป็นนะพี่น้อง
แต่ว่าประเภทเครื่องนี่สู้เจ้าของบ่ได้
อืม โอ้เจ้าของนี่เสื่องเก่งกว่างัว โอ้ยของแม่นเนาะ
อย่า อย่าไปอย่าอย่าไปลงเปิดว่าเจ้าของส่งจริงเจ้าของ
บ่
อย่าไปลงนะอย่าไปลงเด้อเขาที่ว่าติดต่อแต่คนไปเสื่องมาสู่หรือว่าสั่ง
อืมพี่น้อง บ่ เป็นงัวผู้พี่น้องงัวพ่อพันธุ์จักตัวแล้วนี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวใหญ่ตัวนี้บ่บ่เป็นหรอกครับตัวนี้บ่เป็น
โอ้ตัวนี้ตัวเป็นของเฮาเนาะตัวใหญ่เนาะ
ครับตัวใหญ่
ราคาเท่าไหร่ก็ตัวใหญ่เนี่ย
ผมเปิดสี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าเนาะ
ครับสี่สิบห้าตัวรองได้นิดเดียว
นี่พี่น้อง ราคาสี่หมื่นห้า
หันไกลบวกแล้วค่าน้ำมันต่างหากนี่
อืม เป็นเป็นงัวผู้พร้อมผสมพี่น้องผสมเป็นแล้ว สมจริงเป็นแต่ไหน ราคาสี่สิบห้าเนาะ
อืม
นี่พี่น้องราคาสี่สิบห้าลูกบักเคฟ เล็บก็งามพี่น้องเล็บจิกดีอยู่
ตีนขาแข็งประกันให้งาม
ประกันเนาะประกัน
บ่ตกบ่ถอน
ราคาสี่สิบห้าเนี่ยพร้อมส่งบ่หรือไก่ก็จังว่ากันอีกทีนึง
ใครต้องว่ากันอีกเส้นหนึ่ง
มาให้หนึ่งเนาะแต่ว่าหันอยู่ไกลก็ส่งฟรีอยู่
ครับ แม่นอยู่ใกล้ๆส่งฟรีอยู่
ห้อยหยังล่ะซื้อ
หอยท่าน
ห้อยท่านเบอร์ติดต่อเฮา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สองเนาะเก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับโทร ครับ
ห้อยท่านพี่น้อง
หอยท่าน
อืม
โทรสนใจติดต่อ
โทรมาโหลดเนาะ
แมน
หันไกลก็ส่งได้ หันไกลขับรถบ่ค่อยเก่ง
แมนผู้เฒ่านะเขานั่นให้ผมไป
ผู้เฒ่าพี่น้อง อืม
เมื่อนี้วันเสาร์มันหนองนะให้แม่นบ่ล่ะ
เออ
เขานั่นให้ไปอยู่ที่ว่าผมบ่ไปมันกลางคืนว่าล่ะผู้เฒ่า
เนาะมันกลางคืนมึงเนาะ อืม ช่วงนี้คนบ่ค่อยมาเป็นยังไงพ่อค้า
จัก
มีแต่พ่อค้า
อืมมีแต่พ่อค้าเบิ่งกัน
คนซื้อไปใส่
คนคน
คนซื้อใส่หนี้ใส่สินบ่
แม่น
ช่วงนี้เขาเจ้า
โอ้ยอย่าสิใส่สอดเจ้านาย
เนาะ ค่อยงอ
โอ้ยบ่งอคือค่อยเจ้าของดอกนะ
ใส่ใหญ่พี่น้องตัวนี้แม่ใหญ่ๆ
ครับผมสวัสดีครับ
อืมครับผมครับสวัสดีครับ เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกพี่น้อง ลูก ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ ลูกแม่
ลูกแม่พี่น้องลูกแม่ แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวเหรอ
ลูกตัวที่สองครับตัวนี้
แม่ลูกสองพี่น้องแม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่ขึ้นเนาะ
ร้อยสี่เกือบร้อยห้าพุ่นละสี่สิบ
ร้อยสี่พี่น้อง
ขึ้นอยู่ครับ
เล็บเพิ่นก็งามพี่น้องเล็บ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 ดีอยู่
เล็บครับเล็บม่นเล็บงามดีอยู่
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง ค่าเพิ่นเท่าใดล่ะห้องไป
เปิดไว้หนึ่งแสนบาทครับ
โอ้แสนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ราคาแสนพี่น้อง
ครับต่อรองได้ครับผม
ถ่ายเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำอยู่แต่ว่ามันอยากย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ มาฟังพี่น้อง เนื้อตัวนี้หนังหนาดีเนาะ
หนังหนาดีครับ
หนังหนาพี่น้องหนังหนาซาใหญ่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง
ก็อันนั้นอยู่เจ้าของเพิ่นบ่สำบายก็เลยอยากตกน้ำเลี้ยงจักน้อยน้อยอยู่ดอก
อืม เนาะ นี่พี่น้อง
อันนี้เพิ่น
มันเป็นงัวใหญ่งัวใหญ่พี่น้องใส่ใหญ่ ราคาแสนนี่ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาหา
ครับราคาเปิดไว้เพื่อต่อ
ห้อยออดเนาะห้อยออดทางคำตะกร้าเนาะ
ห้อยออดครับผม ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเฮา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้อยออดเด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยออดคำตะกร้าครับ
ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาเบิ่งพี่น้องลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พี่น้อง แม่เพิ่นนี่ใหญ่ละ
ก็ได้เดือนกว่า เป็นเป็นเป็นสายเลือดมีใบมีหลอดเพิ่นให้ใบให้หลอดมาอยู่
แม่พี่น้อง อืม ลูกมันเนาะ
ครับผมมีสายเลือดอยู่
ลูกมันสมดีเลยพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นอั่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดีสำบายเพิ่นก็เลยขายออกมามันก็เลย
อืม
อยาก จักในในความรู้สึกของห้อยออดนั่นว่าอยากมันอยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยอยู่
อ่า ตรวจจังหน่อยนะเพราะว่ามันงัวใหญ่
ครับ
มันต้องเลี้ยงให้ถึงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้งัวก็
ยัง ก็จังว่าบ่รู้ว่าเท่าใด
งัวกำลังราคาถูกพี่น้องบ้านซื้อไปไว้เด้อพี่น้องเด้อช่วง
อืม อืม
ถ้าเฮาบ่ซื้อไว้ช่วงนี้มันขึ้นมาแล้วซื้อยากเด้
อืม อืม
นี่พี่น้อง
จะว่าเบิ่งซอยแหน่
ข้าวเดียว
สามสามสิบหกคนห้อง
ได้แล้ว
มีกับไรนี่ใครอยู่ดีกว่ารูปดิ
เนาะ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงก็มาเด้อพี่น้อง มันสายหลายพี่น้องมื้อนี้มีแต่แต่ในห้อยเดิน คนซื้อบ่ค่อยหลายมื้อนี้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ